ดี
แล้วแต่
คนนะ
ที่
หายไปหายมาให้ไปเป็นวัดไหน
นะครับจะได้ทำบุญกันได้เลยนะครับ
ฉันไม่เคยทำบุญพาไหนกันบ้างนี่
นะ แล้วแต่ท่านที่จะร่วมกันทำบุญนะครับ
ก็พามา พามาวันแรกเออเห็นวัดดีเลยจะนึกว่ามาทุกวันถ้าไม่มาตามเราแล้ว
นะครับนะ หนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยไม่ว่ากัน นะครับนะ
มาไม่บอกนะ
อ่าเรียนตัวได้เลยนะครับนะไตรละสามร้อย
นี่ก็บางทีคนที่ เก่าทำไปด้วยธรรมะด้วย
อ่า
ข้อหนึ่ง
ตอนนี้
พระคุณเจ้าไปด้วยนะครับ พอแล้วเชิญลงครับเชิญลงด้านล่างเลยครับ เชิญลงด้านล่างหน้าเลยหน้าเลยครับหน้าศาลานะครับหน้าศาลาตั้งแถวหน้าศาลาเลยครับ อ่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ช่วยดูแลแถวด้วยครับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ช่วยดูแลแถวด้านหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าไป ไปไปขึ้นไปด้วยขึ้นหน้าประตูนะครับ ขึ้นหน้าประตูนะครับ ใครใส่รองเท้าถูกไปหรือเปล่า ด้วยไปเลยแล้วนะครับแล้วก็ ผ้าไตรเอาไป น้องๆเอาผ้าไตรไปช่วยไปเวียนรอบโบสถ์ด้วยนะครับแต่บอกเอาผ้าไตรเวียนรอบโบสถ์ด้วยอย่าวางไว้ เอาไปเวียนรอบโบสถ์นะครับผ้าไตร ตั้งแถวหน้าศาลา ไปตั้งแถวหน้าศาลาเลยครับ ตั้งแถวหน้าศาลาอย่าเพิ่งเดินขึ้นลงนะครับรอสักครู่ ท่านใดที่มีผ้าไตรให้ไปตั้งแถวหน้าศาลา เวียนรอบพระอุโบสถ พุ่มที่ท่านทำมา พุ่มพุ่มเล็กพุ่มใหญ่
อืม แล้ว
นะครับก็เอาไปเวียนรอบพระอุโบสถนะครับ
ไป แล้ว ต่อแถว
ผ้าไตรนะครับพร้อมผ้าไตรนะครับ
ไปยังเลย
ตั้งแถวหน้าศาลาได้เลยครับหน้าศาลานะครับ ผ้าไตรผ้าไตรพุ่มนะครับที่ท่านทำมา ให้ไปตั้งแถวหน้าศาลานะครับตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับเราจะ แห่กฐินกันนะครับ ทุกท่านพร้อมกันที่ศาลาหน้าศาลาเลยนะครับ เจ้าหน้าที่เคลียร์พื้นที่นะครับเจ้าหน้าที่ข้างล่างเคลียร์พื้นที่นะครับ
ดูเรียบหลัง
<laughs> เอาเลยครับเอาเลยครับผ้าไตรเดินเลยครับผ้าไตรเดินเลยครับผ้าไตร ผ้าไตรทุ่มนะครับอย่าให้เหลือนะครับอย่าให้หลงเหลือนะครับ เวียนรอบโบสถ์ก่อนนะครับบุญกุศลครั้งนี้ใหญ่หลวงนักนะครับ
เอามาเร็วเออไปแล้ว
ผ้าไตรหนึ่งผืนนะครับเราจะเอาอย่างน้อยที่สุดหนึ่งลูกนะครับ ต้องเอาไปเรียนรอบพระอุโบสถนะครับถือไว้นะครับ ถือไว้ไม่ได้นะครับต้องเอาไปเรียนนะครับรอบพระอุโบสถนะครับบุญกุศลหนุนนำนะครับแก่พวกท่านนะครับมีความสุขความเจริญนะครับยิ่งขึ้นไปนะครับคิดหนึ่งสิ่งใดนะครับ
อง
ขอให้สมความปรารถนามุ่งมั่น
อง พอมาแล้วมั้ง
นะครับ
เออ พอมาแล้วมั้ง
ทองนะครับความเจ็บอย่ามาความไข้อย่ามานะครับมาแต่ความเจริญรุ่ง
กฐินยังไม่ขึ้นศาลากรุณา รบกวนนะครับอย่าเพิ่งแจกนะครับ
เอออย่าคือ อย่าเพิ่งแต่ เออทีนี้ต้อง
นะครับการเป็น
ไปถ่ายคู่กฐินเหรอไป
นะครับเราอย่าเพิ่งเลี้ยงนะครับเราอย่าเพิ่งเลี้ยงนะครับให้กฐินขึ้นศาลามาแล้วนะครับเดี๋ยวจะประกาศเปิดเลี้ยงได้เลยนะครับตอนนี้ถ้าท่านเลี้ยงนะครับก็จะวุ่นวายนะครับเดี๋ยวหลังรออีกสักอดใจสักครึ่งชั่วโมงนะครับท่านเตรียมให้พร้อมอาหารการกินที่ท่านนำมาเลี้ยงเตรียมให้พร้อมนะครับเดี๋ยวได้เวลาเปิดแล้วนะครับ
เออ
และช่วงนี้นะครับบนศาลากำลังว่างอยู่นะครับท่านใดที่ทำโรงทานมาแล้วที่จะเอา
พิมพ์ข้อความส่งเธอวิไป ความรู้สึกรุ่มร้อนในอกที่ตัวฉันมีได้รีพลายจากเธอมาด้วยแล้วเป็นรูปของแตงโมรูปหนึ่งสะท้อนภาพของฉันที่พยายามจะตี กับคนที่ตอนนี้ฉันชอบมากที่สุด กับคนที่ตอนนี้ฉันชอบมากที่สุด